สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Human Fallflat Five Nights at Freddy ตัวย้วย
ยะ
และในครั้งนี้ฉันแกเกอรี่ และเฟรดดี้ ชิก้า and บอนนี่ พวกเราจะมาผจญภัยกัน
สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีหวัดด
สวัสีด
เอ๊ะ
ี
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วตัวนี้มันคือ
แล้วฉันล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นี่ตัวอะไรกันเนี่ย นายผิดธีมหรือเปล่า เขามากันในหุ่น
เออ
Five Nights at Freddy
เออไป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 ทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ทีมไหนนี่ เออทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เราก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกันนะโอ้ยอย่าไป
ไม่เอาไปทิ้งเลย นายไม่ใช่หมา
เอาหมดแก๊งเลย
โอ้ my god ซึ่งในครั้งนี้ฉันพาพวกนายมาติดเกาะกัน
อู้
ดูสิ ที่นี่เนี่ย
อืม
มีเต็มไปด้วยน้ำทะเล และแถมยังมีสิ่งกีดขวางมากมาย ไม่รู้ว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ไปเล
เฮ้ย
ย
เกาะอย่างกว้างไกลเกาะอย่างไกลในพื้น
รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเถาวัลย์ห้อยโหนอยู่ ซึ่งเป็นเหล็กที่เก่าเก็บมากว่า100 ปี ไปบอนนี่ ฉันให้นายไปก่อน
ได้เลย
ฮึบ
เอา
โอ้ยงั้นฉันเอง เอาละงั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสของพวกเราแล้ว
โอเค
เราจะต้องรีบทำการ save ก่อนที่เพื่อนๆจะตายไปฮึบ
โอเค
มันมีจุด save ไหม
ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีกล่องด้วยนะพี่โม่
เออมีปะเนี่ย
ลองเอากล่องลงมาไหม เพราะว่าประตูเนี่ยมันไม่ยอมเปิดเลยดูสิ
เราขึ้นมาดูข้างบนก่อนดีกว่าเปล่า
มันอาจจะต้องมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่าง
เฮ้ยทางนี้
ฮะ นายเจออะไรบางอย่างเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อ๋อ นี่
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
ด่านสอง
อ้าว
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่มี save จริงเหรอ
เอา
ไม่รู้ไม่รู้แล้วน่าจะยากด้วย แล้วน่าจะยากด้วย
<laughs> แล้วจุด save ไม่มีด้วย
ให้ตายเถอะ
อะ
เราเจอปุ่มตรงนี้แกงกะหรี่
เนี่ยดำเมี่ยมเลย
เฮ้ย ปุ่มนี้อาจจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเปิดประตูก็ได้นายลองกดดูดิ
โอ้เหยียบแล้วไปไหน
กดแล้วอ่ะ
ป
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ
ีด
ฉันเห็นกล่องอยู่ตรงนู้นเราน่าจะต้องหยิบกล่องขึ้นมาแล้วก็เอาไปวางไว้ทับปุ่มหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
เออใช่
เออ
ปุ่ม
แล้วเราใช้นี่ไม่ได้หรอเก้าอี้อะเนี่ยโต๊ะน่าจะพอใช้ได้อยู่นะ
โต๊ะไม่ได้เหรอเอาเป็น prop
ไม่ได้อันโตบิวอิน
คนข้างบนช่วยหยิบหน่อย
มา ดูเหมือนว่าบนอาคารตรงนี้จะมีปุ่มนะคะ
มา
ถ้าเกิดว่าเราใช้กล่องมาทับเนี่ย ก็น่าจะสามารถเปิดประตูได้อย่างแน่นอน นี่เร็วๆหน่อยพวกนายอะขนกล่องมาแล้วหุยเล่หุยหุยเล่หุย
เดี๋ยวดิมันหนัก
โอเค
ปล่อยเลย
เสร็จเรียบร้อย แล้วประตูล่ะ แงด
ปุ่มมันทำอะไรได้
ประตูดูเหมือนว่าจะไม่มีไฟฟ้า เราจะต้องหาทางไปต่อทุกคน หุยเล่หุย หุยเล่หุย
อุ้ยเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยหุย
ฉันเห็นอะไรเหลืองๆอยู่ตรงนั้น ชิก้านายคิดว่าไงตรงนี้
ตรงนี้เราคิดว่าเราต้อง adventure ไปตรงนั้น
โอ้โห
แอดเวนโอ้โหตาย
ฉันว่าเรายังไม่ผ่านด่านหนึ่งเลยด้วยซ้ำ ไป ลุย
ฮึด
ทุกคนสังเกตอะไรเปล่า
อะไรครับ
หมอก
ว่า
มันลง
เฮ้ย ถ้าบอกลงแบบนี้หมายความว่าพวกเราอาจจะเจอกับพายุเหรอ
ชื่อ
พายุทอร์นาโด
ไม่ใช่
เฮ้ยจับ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 
โอ้โห
จับทำไม
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจมือฉันเหนียวเมื่อกี้ฉันไปกินโรตีมา
โอ้รู้สึก ไม่อยากไปไหนเลย
หวัดดี
เริ
โอเค่
มมา
โอ้รู้สึกว่าปุ่มที่เรากดไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะเปิดประตูทางเข้าฝั่งอาคารนะทุกคน
โอ้โหเพิ่งเปิดมาถูก
ฉันเข้ามาได้แล้วไหนดูสิ
ว้า
มีทาง
ว
ไหนที่เราพอที่จะเปิดประตูได้บ้างมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราอาจจะต้องใช้กล่องนะคะมา พวกนายเร็วๆหน่อยสิฉันหนักมากเลยเนี่ย ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ฉันเริ่มใหม่
โอ้
นะ
โอ้โห
เมื่อไหร่จะ
โอเค ได้แล้วฉันเจอปุ่มสีดำอีกปุ่มหนึ่ง
นายเหยียบ
พวกนายดูไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานเลยนะพวกนายดูเป็นตัวเกาะ
เราเป็น
โอ้
เราอยู่ไอแผ่นแรกอ่ะ
เรา
เราอยู่ไอแผ่นแรกกันอยู่
เรียบร้อยแล้วฉันเปิดประตู ลิฟต์เปิดแล้วค่ะขอให้ไปสู่สวัสดิภาพ
โอ้
เจอคันโยกครับผม
เฮ้ยทำไมนายเก่งจังอะนายลุยคนเดียวเลยเหรอ
แก๊งกะหรี่เราก็ข้ามสะพานไปเลยไหม
ข้ามเลย
ระวังนะสะพานหล่นได้นะ
<laughs> กูเห็นแกง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ว้า
นั่นไง <laughs> สะพานหล่นได้นะ
กูเห็นแกงกะหรี่แม่งร่วงเมื่อกี้
ฉันบอก
โอ้ฉันเห็น
เออ
เป็นมือ
มือของใครอยู่ตรงนั้น
ฉันขอเทคตัวก่อนนะ
เรา เราล่วงแผ่นแรกแล้วก็มันก็หนีบเรา
ขอเทคตัวก่อนนะ
โอเค
วิชานินจา
งั้น ไปเล
เอา
ย
เวรกรรม
มาดิ เฮ้ยนายคือจิตวิญญาณแห่งมวลมนุษยชาตินายจะต้องขึ้นไป save ให้เพื่อนๆ
ใช่นายต้องใช้วิชานินจามา มันมีที่ save จริงเปล่าวะ
มันต้องผ่านเกาะนี้ก่อนเรายังไม่ผ่านเกาะนี้
ไป
จริงเหรอโอ้โหแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย
เย้และแล้วพี่ไมค์ก็สามารถเข้ามาได้จนสำเร็
วู้ เราโหจะผ่านไปไง
จ
เย้
เนี่ย
แล้ว save ได้ไหม
ยังไม่เห็น save เลย
โอ้
มี save ไหม
มี save ไหมก่อน มี save ไหมก่อน
ตอนนี้เราเหลือแค่พวกเราแล้วมานี่ไป
ไป
มาเร็วมาเร็ว
อี
เหนื่อย
เอ้ยฉันติดต้นไม้ฉันติดต้นไม้
เฮ้ยจับไว้ก่อนแกก็รีบจับก่อน
รถมาก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ก่อนก่อไว้
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
จับไว้เอ้าโอ้ก็ว่า
บอกก็ว่าบอกก็ว่า
ต้นไม้ ต้นไม้มันหนีบฉันออก
แหม
ฉันเดินต้นไม้หนีบ
ก่อไว
เรายังไม่ท้อ
้
เฮ้ย
เรายังไม่ท้อ
ฉันถึงแล้วแกงกอรี่
กลับมาแล้วโอ้โหฉันสามารถมาถึงด่านนี้ได้แล้วครับทุกคน
วู้ ฉันถึงก่อนนายอีก
เย้
เย้พวกเรา save เรียบร้อยดูเหมือนว่าทางข้างหน้าจะเป็นเกาะที่มีโรงงานใส่ไม้อยู่นะพวก
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เราจะต้องกลับไปแล้วก็ออกไปจากเกาะนรกแห่งนี้ให้ได้
เราจะต้อง
งั้น ตอนนี้ทำไงต่อดีอะ
โดดลงแผ่นนั่นจริงๆเหรอ
ฉันว่าเราต้องรอแผ่นนั้นเลื่อนมาหาเราแล้วเราก็เกาะไปพร้อมๆกัน
โอ้
แผ่นนั้นที่นาย
โอ้นั่นไง
จริง
แล้ว
ว่าคือแผ่นที่มันเอื่อยๆช้าๆนั่นเหรอ
เออ
เอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันมาแล้ว จังหวะนี้แหละ
เฮ้ย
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 ฮึด
ไป
เฮ้ย
เกาะ
เฮ้ย
เกาไว้
ให้ได้คุณก้อน
ดึงไว้ดึงไว้
เฮ้ย
ก่อไว้
เกาไว้เกาไว้
ก่อไว้
เร็วๆจุ๊บแจง
เกาไว้
ขึ้นไป
จุ๊บแจงมันยังไม่ไปจุ๊บแจง
แก
เร็วเราดึงเรา
นี่แกเดินขึ้นไป
นายต้องรีบ
ไปด้วย
ready ไป
เดี๋ยวก่อนนะ
นายดึงข้างบนไว้
ยื้อไว้ยื้อ
แอนแอนแอ
เราจับได้จริงแต่เราจะไปยังไง
น
โดนดีบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออ
พวกเรา
อู้ รอดหมดว่ะ
โอ้
โอ้ยกว่าจะออกมาจากตรงนั้นได้แทบแย่เชียวเราลองสำรวจดีกว่าว่าที่นี่มีอุปกรณ์อะไรให้พวกเราใช้ผ่านด่านได้บ้าง
รอดหมดว่ะ เฮ้ย สายไฟ สายไฟสายไฟ
อุ้ย
ก็น่าจะเป็นบ้านไม้ธรรมดามั้งเฮ้
เอ้ยมีตู้แบตเตอรี่ด้วยอ่ะ
ใช่ตู้แบตเตอรี่แสดงว่าเราต้องหาสายไฟนะ ในบ้านมีหรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวฉันจะลองไป
อุ้ย
ทุกคน
หาข้างบนตรงนู้น
ไม่มีข้างบนไม่มี
ทุกคนทุกคนแป้งแป้ง
ว่าไง
เด็กคนนี้กันนี่มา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 นี่
นายเจออะไรหรอฮักกี้
โอ้ในนี้มันแบบมันต้องมาดูอ่ะเห็นป่ะ
ฮะ
ทำไมทำไมทำไม
เห็นป่ะ ทุกคนต้องมาดูจริงแป้งไป
โอ้โห
ทำไม
เรียกมาไป
เฮ้ย
ทำไมทำไม
เรียกมา
เร็วๆมานี่มานี่เข้ามาในถ้ำอลังการอลังการ
อะไร
เออเข้ามาเข้ามาเร็ว
นี่มานี่นายรอก่อนโอเคโอเคเข้าไปเข้าไป
อะไรอะอะไรอะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
นายจะเจอกับความอลังการแล้วนายจะพูดว่า
อะไรอะ
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โ
อะไร
นิสัยไม่ดีพี่โบหลอกเพื่อน
ห
<laughs> นายจะเจอกับความว่างเปล่า
อะไร
เอาละครับได้ไม้มาแล้ว
แยงไปแยง
ต่อทอดเป็นสะพานเลยสู้
แยงมันเข้าไป
สู้สู้ สู้สู้
สุกยังทอดอย่างนั้นอ่ะ
เอาแผ่นเดียวเอาแผ่นเดียวก่อน
โอ๊ยพวกนายจะเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยบ้านขายไม้เหรอ
โอ้
เฮ้ยนายจับฝั่งนู้นเนี่ยเราจะโดดไปได้ปะวะ
โอเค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  ตอนนี้
โอ้แยงว่ะ
เราค่อยๆลำเลียงไม้
มันจะแยงก็เลย
โอ๊ย แยงเข้าไปแยงเข้าไป แม่น้ำแยงซีเกียงเฮ้ย
เอาออก
บอดี้นายดีมากเอ้ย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 เราว่าเราจับเพื่อนเราดีกว่า
เอ้ย วางงี้ไหมวางแค่นี้พอ
ค่อยๆค่อยๆเราต้องยกสูงขึ้นหน่อยนึงฮึบ 1 2 3ยก
อึ๊บ
ไปไปไป
วางได้ไหม
เฮ้ยมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยถอยเลยถอยเลย
ยกกว่านี้ ไป
ไอ้หลบเลยหลบหลบมาแล้ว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 
เฮ้ย
เหลือชิก้าได้แล้วชิก้า
อึด
เออ
เออ
เฮ้ย
มันง่ายกว่าเราเยอะเลย
สวยงาม
แค่นี้ก็ค่อยๆค่อยๆส่งตัวมาทุกคนค่อยๆส่งตัวมาเดี๋ยวก่อนนะฉันมีด่าน adventure
เฮ้ยอย่าอย่า
ด่าน adventure ด่าน adventure ว่ะ
อย่าเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวมันกลับไม่ได้เดี๋ยวมันกลับไม่ได้
โอ้มันบอกเลยนะเดินยาวนะ
เฮ้ยเราจะใช้จังหวะนี้แหละพี่โม
ปล่อยมือแหละ
หนูจะเหวี่ยงไป เอาละนะนี่คือกายกรรมกวางเจ้าเราจะเหวี่ยงไปให้โดนชิก้าให้ได้ชิก้ารับตัวฉันไว้
เดี๋ยว
ไปทำไม
เอ้ยโอเค
เออ
ตูด
อ่ะเอา
เหม็นเอาขึ้นไปก่อนเหม็นเหม็นมาก
อ่ะ
จับ
อ่ะจับสูตรเรานะ
ถ้าจับหัวจะกล้าอ่ะ
เออฉันจะตุยชิก้าได้
ฉันจับหัวอ่ะ
ดึง
นี่คืออะไรกัน
เอ้ย
นี่มันแทบจะไม่ใช่ด่าน Human Fall Flat แล้ว
ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
ของฉันหน่อย
เอาหน้าหนัก
ฉันพิมพ์
ให้พิมพ์อะไร
นา
ไป
ให้พิมพ์
ซ่าพี่มา
พี่ไปดึง
กฉันโลก
โลก
เดี๋ยวผมยื่นตูดไว้ ให้แกงกะหรี่อยู่
เออแกกะหรี่นายต้องจับตูด
พวกนายยื่นตูดไว้
เออ
ตอนนี้ละพวกนายต้องรับฉัน
นี่ท่า
one two three
ทำไมไม่กระโดด
ไม่กระโดดด้วยไม่กระโดดด้วย
ขาไม่แข็งขาไม่แข็ง
วิ่งทำไม
สำหรับ part นี้ก็
มันไม่มีแรง
กระโดดสิ
<laughs> สำหรับ part นี้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ
มันไม่มีแรง
โอ๊ย
มีอยู่แค่ด่านเดียว
เหนื่อยอะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด IG
เดี๋ยวก่อนนายใจเย็นนายก็รู้ว่าฉันเนี่ยเก่งกว่าใครๆดู
ไม่
เก่ง
ตูดฉัน
ไม่รู้
มาก เพื่อนรอจน
เอาละนะ
กระโดดด้วยกระโดด
ปวดหัว
ครับจังหวะนี้ชูมือขึ้นแล้วกระโดด
<laughs>
สงสารจังเลยอ่ะ
แล้วก็โดดขึ้นไก่
มันยากว่ะ
เอาละ
อ่ะ
อ่ะ
เราเข้ามาในด่านต้นไม้
โดดเลยโดดเลย
อุ้ย
เหี่ยวแห้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยโอ้ย
รู้สึกว่าเฟรดดี้ตายไปแล้วหนึ่ง
<laughs> คุณ ต้องรีบโดดคุณต้องรีบโดด
ฉันจะไม่ยอม
จิก
เป็นทาสของเกาะสวรรค์หรรษาแห่งนี้เด็ดขาดเอาละตอนนี้บอนนี่กระโดดไปแล้วครับดูเหมือนว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง
เอียงเอียงเอียง
เจ็บชิวเจ็บชิวเอ้ยมีเองเล็กน้อยในเมื่อบอนนี่ทำได้ฉันก็ทำได้ใช่ไหมเพื่อน
เออ
เอ้ย
โอ้ย
เออ
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เออ
มาเร็ว
เกโกลีเก
สู้เขา
สู้
โกลีเกโกลี
แกการีแกการี เอาละนะ
ไป ลุย
คอยดูฉันให้ดีๆจับตามอง
เฮ้ยดูโดดไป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 
เฮ้ยหมดแล้ว ไม่นะ
ไม่เอาจริงนะ
อ่า
ต่อให้คุณถึงแผ่นสุดท้ายคุณก็ไม่รอดอยู่ดี
ทำไม
ใช่ไหมมันเหยียบอยู่นั่นน่ะ
เอาแล้วพี่ไม่ทำเพื่ออะไร
มันร่วง
เดี๋ยวนะ
ต่อให้โดดถึงก็ไม่รอดเมื่อกี้
แล้วพี่ไม่ทำเพื่ออะไร
มันร่วง
ไม่เอาตัวขึ้นไปดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค
นี่ พี่ไม่โดนหนีบ
มันหนีบอยู่
พี่ไม่โดนหนีบ
มันหนีบ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
เฮ้ยตอนนี้หุ่นยนต์
มัน มันไม่ร่วงโดนหนีบโดนหนีบไปเลย
มันเครื่อง error มันเครื่อง error แต่ต้องรีบขึ้นมาโดนหนีบอีกแล้ว
โอ้ย โดนหนีบโดนหนีบ
เร็ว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 
คิดยังไงโดนหนีบ
จะเอาตูดใส่เพื่อนไม่ได้นะ
เอาตูด ช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยเพื่อนก่อนชิก้าเอาขึ้นมา
ได้ไหมได้ไหม
ฮึบ
เดี๋ยวต้องมีคนมาโดดตรงนี้ก่อน
มาผมไปเอง
มาถ่ายข้างถ่ายข้างมาถ่ายข้างมา
โอเคโอเคโอเค
เออถ่ายออกมาเออ
สุดยอด
ขึ้นสิ
ขึ้นยังไงวะก่อนนะยกมือก่อน
เอ้ย
ยกมืออึ๊บ
ทำไมแผ่นสุดท้ายมันร่วงก่อนวะ
โอเค โอเคโอ้
โอเค บอนนี่ไปแล้วบอนนี่
โอ้โหโอ้โหเอา
เอาบอนนี่บอนนี่โอ้
โอ้โหเกือบ โอ้โห
พวกนายไปเลยทำท้อแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆของเรา
อ่ะ ทีละคน
เหล่าชิก้าและบอนนี่กำลังทำการ วิบาก
โกง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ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 ้ย
เอาละครับตอนนี้ทั้งสองกำลังทำการวิบากนะครับผมไม่รู้จะเป็นวิบากกรรมหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ย
บอนนี่โดนกระแทก <laughs> บอนนี่เหลือแค่นายคนเดียวแล้วที่พอจะเป็นริ้วล้อให้เพื่อนได้เอาละตอนนี้ไป
ยังไง
บอนนี่พยายามขึ้นไปบนสะพานให้ได้ครับ
อึ๊บ อืม
เขาดีดตัวเองขึ้นมาสำเร็จและดูเหมือนว่าไอ้แท่งสองอันนี้มันพยายามที่จะดีดตัวเขาลงไปสู่ทะเล
โอ้
นับ1 2
เฮ้ย
จับไว้ก่อนนะ
อะไรวะเนี่ย
นายโดนหมดนายโดนหมดขยี้ โอ้โห
พวกนาย
ตอนนี้ถ้าไม่บอกฉันคิดว่านายเป็นผ้าที่กำลังโดนซักอยู่
พวกนาย
ว่า
ดูเรา
ฮะ
ไง
ดิ
อะไรเลย
เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง
เฮ้ยนาย
1 2 3มา
พวกนายดูเราดิ
เฮ้ย จุ๊บแจงโกงเกม
ยังไงอะ
โอ้โห คนโกงเกม 2020
เฮ้ยการกินด้วย
เอาล่ะตอนนี้
เฮ้ย
จุ๊บแจงกับพี่กิตโกงเกม
ไปโกงมึงไปโกงไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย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 อ้า
ไปสุดยอดเปิดประตูเปิดประตู
ป่ะ
โอ๊ย
ให้พวก
เปิดได้ป่ะ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องการออกไปจากที่นี่
เรา เปิดประตูเลย อี และแล้วประตูก็ถูกเปิดออกจนสำเร็จเอาเปิดแง้มนิดเดียว
เปิดแค่นั้นนะ
<laughs> เปิดแค่นี้เหรอ
แล้วเราจะออกยังไงอะ
เปิดทำมา
อ๋อต้องเอาไม้งัดหรือเปล่า
ไม่จุ๊บแจงต้องปลดแบบไอ้นี่เลยต้องให้มันสุดให้มันสุด
กดยาวๆอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเราอย่าไปตรงนั้นเลยเรามาตรงนี้เรากลับมาโกงเนี่ย
นี่มันสุดยอดเลยประตูค่อยๆเปิดออกจริงๆด้วย
เฮ้ยเพื่อนตรงนั้นมันมีสายไฟอยู่ตรงนั้นน่ะตรงก่อนน่ะ
ว้า
เออไปเอาสายไฟ
ใช่เราต้องเอาสายไฟ
แล้วก็สบายมากพวกเราแค่ไปเกาะนั้นโดยไม่ต้องผ่านสิ่งกีดขวางสุดยอด
เออนายอยากผ่านมาดูป่ะล่ะ
และแถมเราจะสามารถไป save ได้ด้วย
ไม่ไหวนะ
วิ่
เอา
มาครับมาครับมาครับสายไฟที่พวกเราฝันถึง เย้ ได้มาทั้งหมด2อันเลยทีเดีย
ไปเลยไปเลยเฟรดดี้
ว ไปเลยไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเฉยแค่นี้นายทำเป็นกากเดี๋ยวฉันจะข้ามสิ่งกีดขวางให้นายดูเอาไม่ให้ฉันข้ามเหรอแล้วนายดึงเป้าฉันไป
อ่ะครับไปข้าม <laughs> มันนายไม่ไปข้ามเหรอ
รู้งี้ทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว
เอาล่ะเราเอาแท่นชาร์จขึ้นไปข้างบนด้วยเพราะว่าเราจะต้องเชื่อมต่อกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ตรงนั้นนะครับผมไป
ยกไปเร็ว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 
ยกมาแล้วยกมาแล้วโอ้โหแต่ดูเหมือนจะมีคนเป็นภาระ
ยกอยู่ ยกอยู่
สายไฟ
นี่ฮักกี้นายเป็นภาระมากเลยนะเนี่ย
ภาระอะไรวะ
เอาสายไฟต่อเข้าไปเลย
แล้ววางทำไมวางกลับด้านอย่างนั้นวะไม่เข้าใจ
ใช่ใช่หันมาหน่อยหันมาหน่อย
ไอ้เกกอรี่นั่นแหละ
เฮ้ยไม่ได้
เสียบเข้าไปแล้วสีฟ้าเสียบสีแดงทำไม
เจ็บพิษ
มาเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
วุ่นวายจังเลย
ทำไมต้องมาช่วยด้วยวะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ต่อสายไฟ เย้ประตูอัตโนมัติเปิดแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสนุกของเร
เฮ้ยอะไรอะ
ใครดึงผมนี่ใครดึงโอ้ย
า ที่นี่คือสวนสนุกเหรอเนี่ย
โอ
เอาล่ะเราจะพบเจอกับความบันเทิงเต็มรูปแบบ
้
หรือ
เฮ้ย
มีอะไร
อยาก
เรากำลัง
บันเทิงอ่ะ
เจอ
ขึ้นไปบนเขานี่คือเทือกเขาเอเวอเรสต์
เฮ้ยบันทึกแล้ว
save แล้ว
ว้า
ว้า ว
เปิดแล้วนั่นไง
หมดแล้ว
ไหนไหนไหนเย
ไปดีกว่า
้โอ้ยใบสะระแหน่เพิ่งขึ้นเลยนะเนี่ยฉันว่าฉันจะเก็บไปให้แม่ฉันเอาไปทำผัดกะเพรา
สลันเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน
สะระแหน่นะ
ใบสะระแหน่
อะไรอ่ะไปบอกเรา
ของขวัญ
จะโอ้
เร็ว
ของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่
ไหนหรออุ้ย พี่ไม้
โดน
อุ้ยเอา
พี่ไม้
หนีบ
โดนหนีบ
นายหงิกอะ
โดนหนีบ
อุ้ยตอนนี้เครื่องน่าจะเป็นหุ่นยนต์มันน่าจะ error ตอนเนี้ย
โดนหนีบแล้ว
ไปแล้ว
นายโอเคไหม
ๆเจอกัน
นายโอเคไหม
ไม่โอเคติด ติดถาวร
อย่างฮา
เฮ้ย
เอาละรถไฟนี้จะพาเราไปที่ไหน รถรางพาเราไปยังสวนสนุก
เฮ้ยปล่อยฉันทีปล่อยฉันที
ข้างหน้านี่เป็นสวนสนุกเลยทุกคน
ไวกิ้ง
โอ้โห
เรือไวกิ้ง
ไม่น่าสนุกเท่าไหร่นะ
นาย เดี๋ยวก่อนเอาต้นไม้ออกมาจากรถก่อน
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้เอาพี่
อ้าว
มันไม่หลุดเลย
ไม้กลับไปแล้ว ลาก่อน ลาก่อนบอนนี่ลา
เจอกันพี่ไม้
มันไม่หลุดมันไม่ตายมันไม่อะไรทั้ง
ก่อน
เขาเป็นหนึ่งเดียวกับรถราง
นั้น
ใช่
โอ้โห
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรถรางอะนะ
ตอนนี้หัวยืดได้หัวยืดไปแล้ว
โอ้ข้างหน้าเป็นไวกิ้งจริงด้วยอะถ้าใครอยากจะเล่นไวกิ้งแล้วก็นายจะต้องจับสิ่งนั้นไว้แล้วก็โยกไปโยกมาแต่ฉันคิดว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะจุ๊บแจงลองดูสิ
ใช่เหรอ แต่ โอเคได้จะขอโอกาสจังหวะแป๊บนึงนะ
เอ๊บ
อุ้ย
เอ้ยวู้ฮู้เอา
อ่านู่นเลย
ตอนนี้ตัวฉันอยู่ไหนน่ะ
โอ้โห
นู่น
ช่วยด้วย
ไม่เจอพี่ไม้เลย
เลย
ตัวฉันอยู่ไหนเนี่ย
ไกลอะ
พี่ไม้อยู่ไหนอะ
ติดอยู่กับรถรางนี่แหละ ติดอยู่นี่แหละ ติดยังไงไม่เห็นตัวเองเนี่ย
จากที่งอกจากอยู่ข้างนอกตอนนี้พี่ไม้เข้ามาข้างในแล้วมีการพัฒนา
<laughs> ทำไม
เฮ้ยทุกคนเราต้องมาช่วยพี่ไม้ออกก่อนมานี่เรา
ทะลุอย่างนี้ล่ะ ช่วยด้วยทะลุอะไรอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยโคตรน่าสงสารเลย
แล้วทำไมหัวไม่ติดกันแล้วนะ ไม่เข้าใจ